ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า บนถนนหนทางต่างๆทางเท้าเนี่ยเขาก็เอามาทำการค้าเหมือนกันนะครับ เหมือนบ้านเราเลย แต่อย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าการใช้ทางเท้าอย่างนี้เนี่ยครับต้องจ่ายภาษีครับ เสียค่าใช้จ่ายเข้าหลวง ไม่ได้ว่าเข้าพกเข้าหอใครนะครับ หรือว่าเข้าคณะอะไรต่างๆเพื่อที่จะเอาไปเป็น แกล้งบอกเป็นสวัสดิการของพรรคพวกอะไรทำนองนั้นนี่ไม่ได้ครับ นะจะเอาทางเท้าไปเซ็งลี้ไม่ได้ อันนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับไม่ใช่เฉพาะที่สิงคโปร์ครับประเทศที่ มีการพัฒนาทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น บ้านเราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยนะครับนะทางเท้าทั้งหลายเนี่ยครับก็ต้องมีการจัดเก็บค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆให้โปร่งใส เพื่อให้เกิดความ เท่าเทียมเนี่ยครับเทียมกันต้องมีการคัดเลือกด้วยนะครับไม่ใช่ใครค้าขายอยู่ตรงนั้นนี่ก็ไปปล่อยให้ค้าอยู่เรื่อยๆทั้งที่จริงๆไม่ได้ค้านะครับเซ้งให้อื่นเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ไม่ได้ครับนะจะมาหาประโยชน์อย่างนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็บางที่ก็อาจจะใครใครค้าค้าเนี่ยครับมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้ไม่สมควรครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆที่พบเห็นนะครับที่สิงคโปร์ก็ไม่ใช่ว่าไปชมแต่สิงคโปร์ดีกว่าบ้านเราดูถูกบ้านเรานะครับแต่บางอย่างเราต้องรู้จักเอาเยี่ยงกา ไม่ใช่เอาอย่างกาอย่างเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากบางประเทศอะไรดีๆเราก็เอามาใช้อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่เอามานะครับ เซเว่นที่นี่ก็น่าสนใจนะครับ มีพื้นที่นิดเดียวก็สามารถเช่าทำเป็นเซเว่นได้แล้ว นะแปลกดีไหมครับ ไม่เฉพาะเซเว่นนะครับร้านรวงเล็กๆเหล่านี้ ก็สามารถที่จะตั้ง ไว้แบบนี้ได้ครับ แต่ต้องเสียเงินครับใครเอาสมบัติของส่วนรวมไปใช้ต้องจ่ายเงิน ไม่ใช่อยู่ดีๆไปใช้ส่งเดช